สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2565 นะครับอันดับแรกเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 47 บาท 30 สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 20 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% วันนี้กิโลกรัมละ 48 บาท 72 สตางค์ครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 14 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ 50 บาท 12 สตางค์ปรับตัวลดลงมาที่ 88 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 41 บาท 5 สตางค์ครับปรับตัวลดลงมาที่ 30 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20 บาท 5 สตางค์ครับปรับตัวลดลงมาที่ 20 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22 บาท 44 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 14 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนวันนี้ 24 บาท 71 สตางค์ครับปรับลดลงมาที่ 13 สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้กิโลกรัมละ 26 บาท 89 สตางค์นะครับปรับตัวลดลงมาที่ 11 สตางค์เหมือนกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร